So put on your seatbelts. Yeah. 'Cause I'ma take you on a fucking ride. You ready? Come on.
เบื่อจริงๆความวุ่นวายอยากจะไปให้ไกลไม่มีเงินติดตัวเราก็ไป ไม่ต้องรอมีบัตรเชิญไม่ต้องรอเงินโบนัสเราจะวัดกันตรงที่ใจ
สนับสนุนการท่องเที่ยวโดย Only Emmys Only the Best ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดมนพฤกษา แอปพลิเคชัน Pay All Chillout Leisure สวัสดีแฟนๆ รายการ Chillout เพื่อนเดินทาง แม้อยู่กับซุปตาหลายๆ วันในเสียงเริ่มจะเปลี่ยนหล่อแล้วนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาตะลุยท่ามกลางเมืองหิมะเมืองฮอกไกโดกันต่อเลยครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียกว่าไปเจาะหิมะท่ามกลางทะเลครับ บนเรือเจาะน้ำแข็งหรือว่าเรือเจาะหิมะนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็น unseen ฮอกไกโดแห่งเมืองมอมเบสึเลยนะครับ ซึ่งบนเรือนะครับก็มีกิจกรรมมากมายที่พี่ฟิล์มและลูกทัวร์ของ Chillout Leisure ได้ร่วมกันจัดหากิจกรรมทำบนเรือในขณะที่เรือเนี่ยออกไปเจาะน้ำแข็งครับ เรียกได้ว่าการเดินทางในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆแบบสุดๆไปเลย และจุดนี้แหละครับที่โชว์ความเป็น Unseen Japan รวมไปถึงนวัตกรรมและความอัจฉริยะในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวในเมืองฮอกไกโด พร้อมกับการปิดท้ายครับเราไปดูความซนของซุปตาเรียกได้ว่าซุปตาคนนี้เขาซนและมีความสามารถในการเล่นเกมแบบสุดๆไปเลย วันนี้ Chillout เพื่อนเดินทางจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน รับรองได้เลยครับว่าทริปของเราไม่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวเราตามพี่ฟิล์มไปกันเลย
โอโยกันไซมาสวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมครับในเช้านี้นะครับฟิล์มพาคุณผู้ชมนะครับมาเจอกับบรรยากาศที่แดดแล้วก็ท้องฟ้ากำลังสวยงามแต่บรรยากาศนั้นลบ 20 องศาเช่นเคยนะครับเหมือนกับทุกๆวันแต่วันนี้เหมือนว่าแดดจะแรงกว่าวันอื่นๆวันนี้ฟิล์มพาคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับมาเที่ยวที่คลองโอตารุคลองนี้นะครับมีความเป็นมาโอ้โหเก่าแก่มากมายแล้วก็เราอยู่ในเมืองที่ชื่อว่า ฮอกไกโดนะฮะในฮอกไกโดนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่คลองโอตารุคลองโอตารุนั้นมีความเป็นมายังไงเดี๋ยวไงเราไปฟังประวัติกันพร้อมๆกันเลยครับ
สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับที่พี่ฟิล์มบอกไปคือคลองโอโตรุแต่ความเป็นไปเป็นมาครับกว่าจะมาเป็นตลาดหรือว่าเป็นคลองโอโตรุได้เนี่ยมีความเป็นไปเป็นมาที่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับ เพราะสำหรับใครที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาเมืองซัปโปโรหรือว่ามาฮอกไกโดเนี่ยจะต้องแวะเวียนมาที่นี่ครับเพราะที่นี่จะมีทั้งร้านอาหารร้านช็อปรวมไปถึงวิวทิวทัศน์สวยๆมากมายแต่ความเป็นไปเป็นมาจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปตามพี่ฟิล์มและไกด์จาก Chillout Leisure ด้วยกันเลยครับ
มีร้านกาแฟเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ นี่แลนด์มาร์คเดี๋ยวพาดูแลนด์มาร์คนี่นะฮะคือจุดแลนด์มาร์คหลักๆจุดนี้นี่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะกี่นักท่องเที่ยวนะฮะมาก็ต้องถ่ายแลนด์มาร์คหลักๆตรงนี้นี่คือคลองโอตารุนะฮะ ลุงโก
นะฮะเอะไรฮะหนึ่งสองสาม
ที่เดิมเลยบอม ลุงโกบริเล่าประวัติให้ฟังหน่อยคลองโอตารุเป็นไงบ้าง
ตอนสมัยก่อนนี่เป็นคลองนี่คลองลำเลียงฮะเราจะเห็นโกดังเก่าๆสมัยก่อนเลยฮะ
ครับ
เรือเล็กนี่ก็ไปที่
อ๋ออันนี้คือโกดังต่างๆแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปร้านอาหารแล้ว
โกดังต่างๆครับ เปลี่ยนไปร้านเป็นภัตตาคารแปรรูปเป็นภัตตาคารร้านขายของที่ระลึกหมดแล้ว สมัยก่อนจะเป็นโกดังเก็บสินค้าต่างๆ ไม่เป็นพวกข้าวโพดข้าวอะไรต่างๆพวกนี้นะก็เรือเล็ก
ซึ่ งเรือใหญ่จะอยู่ตรงด้านนอก
อยู่ตรง ที่ท่าเรือน้ำลึกปากอ่าว
ปากอ่าว แล้วเสร็จแล้วก็นั่งเรือเล็กเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก็มาลำเลียงเก็บของแถวๆโกดัง
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่นี้เขาจะไม่ทุบทิ้งไว้เขาเก็บอนุรักษ์ไว้นะ100 กว่าปีละ
นี่ในเขตของฮอกไกโดเนี่ยคลองโอโตรุนี่คือเหลืออยู่ที่เดียวแล้วเหลือเปล่าหรือมีอีกหลายคลองเลย
ก็ยัง มีฮะยังมีคลองที่ฮาโกดาเตะชุมชนแรกที่เป็นทางใต้ของเกาะฮอกไกโดก็ยัง
อ๋อ ครับ
จะมีท่าเรือซึ่งเป็นจะมีอนุรักษ์โกดังเก่าๆไว้จะมีสองที่ที่ฮาโกดาเตะและก็ที่โอตารุ
แล้วคลองนี้มันโดดเด่นอะไรทำไมมันดังขึ้นมา
เพราะว่าคือจะโดดเด่นเพราะว่าคงจะอยู่ใกล้ซัปโปโรมากที่สุด
สวย
ฉะนั้นสะดวกในการที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวและมาเยือนไอ้โกดังเก่าๆแห่งนี้
ครับ โอเคครับ แถวนี้ก็มีร้านอาหารเยอะเลยใช่ไหม
ร้านอาหารฮะมีตั้ง
งั้นเดี๋ยวเรา
โรงงานเป่าแก้วแล้วก็พวก music box พิพิธภัณฑ์กล่องดนตรี
ครับ โอเคแล้วก็เดินถัดไปทางด้านนู้นก็จะมีนี่อีกนะพิพิธภัณฑ์ของนาฬิกา หอนาฬิกา
ขอด้วยการ
มีหลายอย่างเลย ครับผมอ่ะนี่ฮะของโอโตรุครับชมความสวยงามเลยครับ
เป็นไงครับวิวทิวทัศน์ความสวยงามเรียกได้ว่า คือมาถ่ายรูปเซลฟี่ถ่ายภาพเดี่ยวภาพหมู่เนี่ยรู้แน่นอนว่าเนี่ยคือญี่ปุ่น โอ้โห ต่อให้หิมะจะตกคล้ายสวิตเซอร์แลนด์ฮะ แต่บรรยากาศโดยรอบเนี่ยบอกได้เลยว่าที่เนี่ยคือญี่ปุ่นจริงๆครับ ความสวยงามของบรรยากาศ ความเรียบร้อยของเมืองรวมไปถึงความสะอาดเนี่ยต้องยกให้ที่นี่เขาเลยล่ะครับ
สวยมาก
ถ้าบ้านเรานี้เหมือนคลองอะไร
คลองแสนแสบไง อ้าวจริง
สะพานเหล็กก็สะพานเหล็กก็ทำใหม่
เดี๋ยวบ้านเราก็สวยแบบนี้แหละ นี่เขาอนุรักษ์ไว้ไง เขาบอกว่าโกดังเก่าๆนี้ตอนนี้ก็คือเป็นร้านอาหารอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งร้านนี้เรามาบ่อยมากคือเวลาพาลูกทัวร์มาก็จะพามากินร้านนี้ตลอดเพราะว่าร้านนี้มีความเก่าแก่แล้วก็รสชาติของอาหารอร่อยมากจริงเป็นสไตล์แบบปิ้งย่างไป อันนี้นะฮะแล้วก็ระหว่างริมคลองนะฮะก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น นักวาดภาพนะครับนักวาดรูปเนี่ยมาวาดรูปกันเต็มไปหมดเลยนะครับ artist นะครับนี่สวยสวยมากสวยมาก ดูงานดูงาน ว้าว เหมือนมากเลยฮะ วาดภาพคลองนี่ฮะ ขายด้วยนะครับ 5,000 เยน สวยมากสวยมาก นี่ฮะ ภาพถ่าย แต่ละบรรยากาศนะฮะ ยามค่ำคืนนะครับ100 เยนนี้ยามเช้ายามกลางคืน
ต้องบอกเลยนะครับว่าพี่ฟิล์มของเราเนี่ยแกชอบการวาดภาพการถ่ายภาพมากๆแหมมาเจออะไรแบบนี้ดึงดูดสุดๆเลยสงสัยจะลืมไปเลยว่าหิวข้าวอยู่เลยตอนแรกบอกว่าคลองโอโตรุเนี่ยมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าพี่ฟิล์มจะพาเราไปร้านไหนแกบอกว่าร้านเนี่ยมาประจำอร่อยแน่นอนถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปบุกร้านอาหารระดับตำนานที่ฟิล์มรัฐภูมิ confirm ว่าอร่อยแน่นอน
เอาละครับจากคลองโอโตรุนะฮะเราเดินมาไม่ไกลนักนะครับประมาณ200 เมตรเราก็จะมาเจอร้านร้านหนึ่งร้านนี้ดังมากแล้วก็ผมพาลูกทัวร์มาทีไรเนี่ยหรือว่ามาเที่ยวทีไรก็จะมาแวะกินร้านนี้ร้านนี้เป็นสไตล์แบบปิ้งย่างครับแต่ว่าเป็นซีฟู้ดปิ้งย่างอร่อยมากจริงชื่อร้านว่าอาบุริยากิในคลองโอโตรุนั่นเองในเขตโอโตรุนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมกันว่าอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างรับรองครับตื่นตาตื่นใจอร่อยแน่นอนมื้อนี้ไปเลย ดูเมนูซะก่อนแม่สุดยอดมาก เห็นแล้วหิวอะ ลองกันลองกัน น่ากินจริงๆกินไหม กินหอยเชลล์ไหม
ซึ่งภายในร้านเนี่ยเรียกได้ว่าประดับแบบ real Japanese จริงๆเลยนะครับและบริเวณคลองโอโตรุเนี่ยทุกร้านเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นปูนิ่มกุ้งทะเลปลาทะเลเนี่ยสดสุดๆไปเลยเพราะเนี่ยคือเมืองท่าน้ำครับแหมพี่ฟิล์มของเราทำหน้าแบบนี้สงสัยจะหิวแล้วล่ะสินะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยเขากำลังจัดเตรียมอาหารอยู่ครับซึ่งร้านเนี่ยความพิเศษที่ว่าถ้าเขายังจัดเตรียมโต๊ะอาหารไม่เรียบร้อยเขาจะยังไม่ให้แขกเข้าไปรับประทานอาหารกันแต่ตอนนี้โต๊ะอาหารน่าจะพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่าความสดสะอาดของญี่ปุ่นเนี่ยจะอร่อยและเด็ดแค่ไหน
Happy birthday เอ้โอเบเรโต Congratulation ครับรับเค้กนะครับ
Congratulations อายุเหลือน้อยลงไปอีก1 ปี
สุขสันต์วันแก่ค่ะ พี่ครับวันนี้มีคนจ่ายค่าเค้กนะครับเจ้าของ
เฮ้ย มุกดีเลยค่ะพี่โกย
ครับเมนูเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นนี่เลย ซุปนะฮะซุปทะเลนะครับ แล้วก็เป็น เมนู ปู แล้วก็ปิ้งย่างต่างๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ข้าวนะครับซอสข้าวโพดนะฮะข้าวโพดก็หวานมาก นี่ ที่หมดก็แจก
เย็นเจี๊ยบเลย
หวานและเย็น
แช่หิมะมา
ยากันนิด เย็นมาก กำลังเดือดเลยกำลังเดือดเลยเนี่ย
แรงแรง
นี่เป็นอาหาร พื้นบ้านอาหารท้องถิ่นนะครับของโอตารุเขานะฮะ ก็จะเป็น มีอาหารทะเลส่วนใหญ่เลยเพราะว่าคลองโอตารุเนี่ยจริงๆแล้วนะฮะก็เป็นคลองสายหลักที่ เรือใหญ่จะมาจอดตรงทะเล แล้วก็นั่งเรือเล็กเข้ามาถึงตัวตรงคลองโอตารุเลยนะครับเพื่อที่จะส่งของแล้วก็อะไรกันในคนสมัยก่อนกันนะฮะแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นคลองที่คนเนี่ยเดินเล่นละ
ดีมาก
เดี๋ยวพาไปดู ที่อื่นต่อตอนนี้กินข้าวก่อนครับ
สองดอกสองดอก สองดอก
มีซีฟู้ดมาด้วยวันนี้ จัดเต็ม ซีฟู้ดไทย
อ๋อน้ำจิ้มเหรอ
แซ่บแซ่บน้ำจิ้มไทยครับเรามาเองแซ่บ
ตรงนี้เหลือเป็นนี่
วิธีกินแบบคนญี่ปุ่น ถ้วยใหญ่ไหม
แต่เนี้ยอร่อยหอยเชลล์อร่อย
ได้ครับ
สดตัวเบ้ง
เป็นไงครับ คุณผู้ชมน่าจะเริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับใครที่อยากจะไป Real Japanese แบบนี้ Chillout Leisure พร้อมให้บริการนะครับ
Yeah. 'Cause I'ma take you
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราออกเดินทางขึ้นภูเขาไปกันต่อ แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะเราจะไปเล่นกีฬาท่ามกลางหิมะชนิดหนึ่งที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นในภาพ แต่ต้องไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆครับ Dog Sled จะน่าตื่นเต้นและน่าสนุกแค่ไหน เดี๋ยวกลับมาชมพร้อมกัน
Chill out, chill out, chill out.